าวสงครามหน่อย แม่ว่ามันทำกับคนไทยเกินไปไหมขอความคิดเห็นจากแม่ ก็เสือกไปทำงานต่างประเทศทำไม ประเทศไทยมีงานให้ทำเยอะๆทำไมไม่ทำต่างด้าวอ่ะ จากเขมรจากลาวจากพม่า จากเวียดนาม แห่กันเข้ามาทำในบ้านเราตั้ง10 ล้านคนต่างด้าว แล้วมึงอยากไปทำงานประเทศอื่นมึงก็ต้องทำใจ การที่เราจะไปทำงานประเทศไหน เราก็ต้องศึกษาประเทศเขาใช่ไหม ว่าประเทศมันเนี่ยมีสงครามมาตลอด เพราะนั้นอยากจะไปอยู่ประเทศของมันก็ต้องทำใจ นี่พูดตรงๆประเทศไทยเราก็สุขที่สุดแล้ว อยากจะกินอะไรก็ได้กิน อยากจะดูอะไรก็ได้ดู อาหารถูกจะตายอร่อยด้วย เวลามันรบมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอก มันก็ปาระเบิดเข้ามามันก็ยิงกราด มันไม่มาดูหรอกว่าไอ้นี่คนไทยนี่คนอิสราเอลมันไม่ได้มาดูเรียกอะไรอ่ะ โดนลูกหลงไง